ชายหญิงใดที่เกิดในวันพุธนั้น หากทำสิ่งนี้แล้ว ดวงจะดี วาสนาจะร่ำรวย กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน ตามตำราโหราศาสตร์โบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันพุธนั้น เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบการเจรจา ติดต่อ มีศิลปะในการพูดจากับผู้คน เหมาะที่จะทำการค้าขายหรือธุรกิจต่างๆ หลายกว่าการรับราชการ เพราะคนที่เกิดในวันพุธนี้เป็นคนมีสติปัญญา เฉลียวฉลาด แต่ความจำบ่ค่อยดี ชอบลืม เป็นคนปรับตัวเก่ง บ่อวดโอ่งทะนงโต ฮักธรรมชาติ เป็นคนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ฮู้กาลเทศะ ชอบศึกษาหาความรู้ จึงทำให้คนที่เกิดในวันพุธนี้มักจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่คนที่เกิดมาในวันพุธ ชีวิตก็บ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบกันไปทุกคน เพราะมันก็จะมีช่วงลำบาก ต้องสู้ซนเอาตัวรอด เฮาจึงจำเป็นต้องทำสิ่งที่จะเสริมดวง เสริมบารมี ให้เกื้อหนุน ให้ชีวิตดีขึ้น คนที่เกิดในวันพุธ หากทำสามสิ่งนี้แล้ว ชีวิตทั้งชาตินี้จะไม่อับจน จะร่ำรวย และได้กลายเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนอย่างแน่นอน คนที่เกิดในวันพุธที่กำลังตกต่ำ ลำบาก ดวงตก ทำสิ่งใดก็ติดขัดไปเสียหมด หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเคราะห์เป็นเข็ญ ควรทำสิ่งนี้แล้ว ชีวิตจะดีขึ้น มีโชคลาภ ชีวิตจะพลิกผัน จากคนจนก็จะได้กลายเป็นเศรษฐีนำเขาสักครั้งสักที สิ่งแรกที่คนเกิดในวันพุธนั้นควรทำก็คือ การตักบาตรให้ถืกกับวันเกิดของตน ในการตักบาตรถวายพระภิกขุสามเณรในแต่ละครั้งแต่ละที เพื่อให้เป็นการเสริมดวง เสริมวาสนา หากท่านใด คนใดที่ดวงตกอยู่ ก็จะหวิดพ้นและประคับประคองดวงตนเองให้ดีขึ้น คนที่เกิดในวันพุธนี้ควรตักบาตรด้วยอาหารเส้น ผลไม้รวม และผ้าผ่อนผ้าแพร เครื่องใช้ที่จำเป็นแด่ภิกขุสามเณร จะทำให้คนที่เกิดในวันพุธนั้นดวงดี มีโชค หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ความทุกข์จนที่เคยประสบพบเจอก็จะมลายหายไป ความร่ำรวย ความโชคดีก็จะเข้ามาแทนที่ จะทำให้ถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ สิ่งที่สองที่คนเกิดวันพุธควรจะทำนั้น คือการทำบุญ การทำบุญถือเป็นเรื่องสำคัญของคนที่เกิดในวันพุธ เพราะคนที่เกิดในวันพุธถือเป็นคนมีบุญญาบารมี เป็นคนที่เกิดมาพร้อมดวงชะตาที่จะทำให้คนเกิดวันพุธนั้นร่ำรวยได้กลายเป็นเศรษฐี เพราะคนที่เกิดในวันพุธนั้นมีอุปนิสัยใจคอ เป็นคนที่ชอบในการศึกษาหาความรู้ มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่เป็นคนที่มีลักษณะทำคนบ่ค่อยขึ้น เพราะมีกรรมเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ดังนั้นคนที่เกิดในวันพุธจึงควรทำบุญให้ทาน สิ่งที่คนเกิดวันพุธทำบุญแล้วจะเสริมสร้างบารมี เสริมดวงให้ร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี ก็คือให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา อุปถัมภ์ช่วยเรื่องการศึกษาค่าเล่าเรียนให้แก่นักศึกษา พระสงฆ์สามเณร จึงจะเป็นการทำบุญที่คนเกิดในวันพุธทำแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นและจะได้ร่ำรวย หรือจะให้คำแนะนำพร่ำสอนคนที่หาทางออกบ่เห็น ให้เขาได้ฮู้ได้เห็น เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ จึงถือเป็นบุญที่คนเกิดวันพุธทำแล้ว ดวงจะดี จะร่ำรวย และได้กลายเป็นเศรษฐี จนคนในบ้านให้ฉายาใหม่ว่าเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูลเลยก็ว่าได้ สิ่งสุดท้ายที่คนเกิดวันพุธทำแล้ว ดวงจะดี จะพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวย จากคนที่ซวย ทำสิ่งใดก็ติดขัดไปเสียหมด หน้าที่การงานก็บ่เจริญก้าวหน้า เมื่อทำสิ่งนี้แล้ว รับรองว่าจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน ก็คือการสวดมนต์เสริมดวง ให้ดวงชีวิตปัง ให้ร่ำรวย และได้กลายเป็นเศรษฐี การสวดมนต์เสริมดวงนี้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติกันมาแต่ช้านาน แต่บูฮานกาล หมอดูทุกๆสำนักที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ต่างก็แนะนำให้คนที่ดวงตก ดวงบ่ดี บ่มีโชคลาภ ให้สวดมนต์เสริมดวงด้วยพระคาถา ประจำวันเกิด แล้วจะทำให้คนที่ดวงซวยจะกลายเป็นดวงดี คนที่มีเคราะห์จะพ้นเคราะห์เข็ญ สิ่งที่บ่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะมลายหายไป โชคดี ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ ก่อนจะสวดพระคาถาประจำคนที่เกิดในวันพุธ ก่อนอื่นให้กราบลงห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ระนึกถึงพระพุทธ ครั้งที่สอง ให้ระนึกถึงพระธรรม ครั้งที่สาม ให้ระนึกถึงพระสงฆ์ ครั้งที่สี่ ให้ระนึกถึงบิดามารดา และครั้งที่ห้า ให้ระนึกถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วประนมมือขึ้นกล่าวคำว่า อิติปิโส ภะคะวา พุทธะจะสมิง จะพุทธะคุณัง จะธัมมะคุณัง จะสังฆะคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะภะยัง สัพพะโรคัง วิวัสสะเย สัพพะลาภัง ภะวันตุเม หรือจะกล่าวเอาเพียงหัวใจพระคาถาว่า โอมพุทธะจะมหาเทโว คัสสะพาโห สวาโหม แล้วกราบลงห้าครั้ง ระนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ก็ถือว่าสำเร็จ หากคนใดบูชาทุกเช้าค่ำแล้ว จะทำให้ดวงดี ดวงแข็ง บาปเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะมลายหายไป ความโชคดี ความร่ำรวยก็จะเข้ามาแทนที่ ถึงจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ ความร่ำรวย ความโชคดี ก็จะเข้ามาหาตัวท่าน และครอบครัวของท่านก็จะอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพก็จะดี มีโชคลาภ ผู้ใหญ่จะฮักและเมตตา ผีจะคุ้มครอง พวกพี่น้องจะฮักแพงสามัคคี นี่ก็คือสิ่งที่คนเกิดในวันพุธทำแล้ว ชีวิตจะดี จะร่ำรวย และได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน หากคนใดท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว ให้พิมพ์คำว่าสาธุ สิ่งที่ท่านต้องการไว้ใต้คลิป และปฏิบัติตามสิ่งที่ได้กล่าวมา แล้วชีวิตของท่านจะดี จะร่ำรวย ได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน